หาหน้าที่จักปล่อยก้อยปล่อยแข้งว่าสุเฮ็ดหยังอยู่หมู่อับปีสัวตีกันน้ำทางอยู่เตคือมาสา หมู่ห้าเอ้ย นอ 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 นี่ล่ะแม่ใหญ่บ้านจังสันนะเห็นเขาจะถือน้ำเขา บ้านจังสันว่าโลงเลียนบ่เคยเข้าหนังสือบ่เคยอ่านการศึกษามีเล็กน้อยการศึกษามีเล็กน้อยจังมาปล่อยด่าหมอลำคำในสวง นอเอ้ยนอ โอ้ย โอ้ย ลานาโอ้ลงแบบอุบลตัวบัด นี่ล่ะไปไงบ้านของเฮาจังเป็นดีการต้อนรับขับสู่เป็นแต่ได้บุญหลายเฮ็ดบุญกฐินหาอีพอบัวผู้ลวงรับดับขันกับแม่หยังบ่ขอยก็ลืม เดี๋ยวเด้อฟังไปก่อนเด้อตอนนี้เด้อแพงเหล่าแพงเบียร์ไปซะก่อนอุทิศหาคุณพ่อบัวแม่สมเนิ่นสนิทว่าสั่นฟังเด้อพ่อบัวเด้อ มื้อนี้ผู้ขาก็บ่เคยมาล่ำจักเทียดอกบ้านเฮานี่ไปไง ถือว่าเป็นเทียแรกแหกมาน เออหวังว่าคงสิมีเทียต่อๆไปเนาะด่วนเนาะ ป่านนี้เฮ็ดจังไดจังสิงามมาพ้อกันไม่โดนโดนเห็นกันเทียหนึ่งสิบนิ้วของกับผมหมอลำปรีชาฟ้าทะลุจังขอน้อมกราบนมัสการท่านหลวงปู่หลวงตาตลอดทั้งพระภิกษุสามเณรทุกรูปทุกองค์ผู้เพิ่นอยู่ในศีลกินในธรรมซึ่งเป็นประมุขประธานทางด้านฝ่ายศาสนาต่อลงมาจะไข่ขอกราบสวัสดีถึงคุณพ่อกำนันตลอดทั้งคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านและข้าราชการทหารตำรวจทุกทวนนาผู้ที่มาเป็นเกียรติในการในงานมื้อนี้ขอสวัสดีงามๆกันเหมือนสุขูสุคนแล้วประการต่อมากราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้นั่งใส่ลายอยู่หน้าเวทีนั่งเก้าอี้ใส่ลายอยู่นี่กราบเปิดสุขูสุคนกราบลงวางขาเด้อ ท่านผู้ใดเอามือไว้วางขาเอามือออกหมอลำปรีชาที่กราบลงวางหันละ กราบกับพ่อได้กราบเพียงอย่างดอกแม่เอ้ยกราบเพื่อขอความเมตตาจิตจากคุณพ่อคุณแม่หมอลำถ้าขาดแรงเชียร์แรงใจแรงสนับสนุนแล้วหากสิดงสิดังสิดีไปบ่ได้เพิ่นก็จังได้ว่าน้ำต้องเพิงเรือเสียต้องเพิงปลามารดาเพิงลูกเต่าคนเฒ่าต้องเพิงหลาน ผู้ใหญ่บ้านก็ต้องเพิงลูกบ้านมันจังอยู่กันเป็นแม่ใหญ่เอ้ยพระต้องอาศัยนี้ น เน้นต้องอาศัยพาออกตนคนคำ ล่ำอาศัยซุ่มเจ้าคนฟังพวกพ่อแม่ ตบมือให้แน่ ทั้งหมอแคนเด้อพำพร้อมอาศัยเจ้า ขอบคุณครับผัวสู่ทางเอ้ย โอ้ยน้อ โอ้ยลันนา แล้วประการต่อมากราบสวัสดีแม่ผัวแม่ผัว เนิ่นสนิท แม่ลัง เออและญาติรวมจิตมิตรร่วมทองพี่น้องรวมอุทธรของเพิ่นซึ่งท่านทั้งหลายเหล่านี้เพิ่นได้มีเจตนาศรัทธาเหลี่ยมใสเดียวก็ผู้จากฟ้อนเด้ออดเอาเจตนาศรัทธาเหลี่ยมใส ศรัทธาคือความเสือเสือว่าหยังเสียว่าบาปมีบุญมีสวรรค์มีนรกมีจังค่อยได้สละทรัพย์สมบัติออกเป็นท่านได้จัดการจัดงานขึ้นมาเมื่อนี้คืองานหยังเว้าตามภาษาบ้านเฮากับว่าบุญใหญ่มหากฐินแวอุทิศส่วนกุศลผลบุญไปให้แก่คุณพ่อบัวแม่สมเนิ่นสนิทผู้ล่วงลับดับขันไปแล้วนั้นเพื่อว่าอยากให้ดวงวิญญาณดวงทั้งสองดวงนั้นได้ไปผุดไปเกิดไปสู่สวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์จังคอยพากันเฮ็ดตามหีดฉีดตามข้องบัดนี้พ่อใหญ่หีดสิบสองข้องสิบสี่หีดจีข้องเกียงหีดบ้านข้องเมืองซึ่งเฮาเฮ็ดมาตั้งแต่ใดแต่ไรคือจังเพิ่นกล่าวเอาไว้ว่าบริจาคจตุปัญญาทักโกติฐานังซึ่งทรัพย์ภายนอกและทรัพย์ภายในทรัพย์ภายนอกได้แก่หยังแม่ใหญ่ทรัพย์ภายนอกก็ได้แก่คุณพ่อเจ้าภาพทั้งหลายที่กล่าวมาคุณแม่เจ้าภาพ ซึ่งท่านทั้งหลายเหล่านี้เพิ่นได้มีแก้วแหวนแสนสักกรัตนาเงินคำเป็นต้นว่าผ่าผ่อนเพศสบายตลอดทั้งเขาน้ำโภชนากายาหารใดสละออกเป็นท่านทรัพย์ภายในได้แก่หยังแม่ใหญ่ทรัพย์ภายในก็ได้แก่จำศีลพระเมตไตรได้สดับรับฟังพระเทศนาแห่งองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าของเฮา <coughs> นี่ล่ะหมอลำจึงได้มาต่อกล่าวเอาไว้ว่า ทานังสักกะโสกานังผลของการท่านนั้นมันสิเป็นบันไดแก้วบันไดทองไปสู่ในเมื่อเข้าข้างหน้า เมื่อฟ้า สู่สวรรค์ เหตุนั้นเจ้าภาพของเฮาจึงมีความเป็นห่วงเป็นใยดวงวิญญาณพ่อบัว แม่สมเนิ่นสนิทจึงพากันสร้างน้ำทำบุญหาแต่ว่าการสร้างน้ำทำบุญมหากฐินยากเติบไปใหญ่ปักไปแล้วเต้ากันแต่โดนชั่วสิได้มือได้วัน ได้มือได้วันเรามาปรึกษาหารือกันอีกเป็นเทือที่สองที่สามว่าเฮาสิได้อีหยังมาเป็นมหรสพเสียบซองสลองกองบุญเพื่อให้เพิ่มพูนพระในบวรพระพุทธศาสนาของเฮาโล่มจิตจังบาดเนี่ยล่างคนมักบอคือกันบางคนก็มักอยากฟังหมอลำเลียงต่อกรบางคนก็จะฟังหมอลำซิ่งบางคนอยากเบิ่งหนังมือนี้ คุณแม่ผัวของเฮาเฮ็ดให้ถือใจคนเฒ่าซะพานะก็เลยตัดสินใจเอาหมอลำก่อนแช่นประยุกต์ซึ่งฝ่ายชายก็ได้แก่กับผมหมอลำปรีชาฟ้าทะลุฝ่ายยิ่งก็ได้แก่หมอลำลำดวนดาวดวงใหม่มือนี่หมอลำทั้งสองที่มาแปรทักกถาบทบาทให้พี่ให้น้องเฮาฟังด้วยสายหูดูด้วยสายตาหมอลำสิดีขึ้นอยู่กับผู้ฟังบัดนี้พอใหญ่หมอลำสิดังขึ้นอยู่กับผู้เชียร์แต่หากพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาว่าดีก็จังคอยสิดีไปได้หากพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาว่าบ่ดีก็เป็นเหตุสุดวิสัยของหมอลำเท่านั้นล่ะพ่อใหญ่เพราะฉะนั้นการร้องการล่ำมือนี้มีทางดีและทางสัวเด้อพอเด้อรับรองตัวกับบ่ได้ตามแต่ตั้งแต่คนละขบานจังหนึ่งขบัดมักก่อนกลลำหยาบสกปรกบทนั้นแล้วล่ะตลกเฮห้าศาสตร์ลงไปเฮจนล่ะขบานจังหนึ่งขบัดมักลำโยเตโยนโยนเตยลมลำนั้นล่ะบอกสีพุ่มใจพร้อมแนวนั้นมาไกล บ้านจังหนึ่งแม่ใหญ่ขันเฮาล่ำฉีไล่แล้วเอิ้นดาผ้าสาหยดล่ำให้หมาเพิ่นเด้อฟังบอกตายกับปานนี้ขั้นล่ำดีกับผัดเบ้าหนำใจสัมผัสว่าเย้าลูกอีสาดหมาพะนะลูกอีหากินสู้สามาล่ำเก่งแท้ล่ำได้สู้แนวขั้นเป็นเฮาล่ำสาวาดท่าจังว่าเดินบัดพ่อท่านกับใจหาว่าเฮาล่ำสาแม่ใหญ่จังแม่บัญญากตัวหมอล่ำ ขั้นไม่เฮาล่ำเฝ้าบืนตายซ้ำภาวะโยพอมึงป่วยที่บักปีชามึงมาล่ำเรงเจ้าก็บืนเฝ้าฟังแต่ก็บืนเฝ้าฟังตาย ยากยากหมอลำมาไงแต่ว่าก็ต้องล่ำแล้วพอนะ อาศัยเจ้าภาพมื้อนี้เจ้าภาพเฮายกไปที่หนึ่งเลยวันต่อไป ขั้นแม่นเฮาเว้าหลายหาว่าเฮาเว้าเล่นยัวยอกันสอนแนวก่อนละบ่มีคู่มาหลอกกินเงินจ้างจิตใจของคนนั้นมันบ่คือกันดอกแนวสะกอกปอกปีนใจดินมากหลายอุปมาแล้วคือจังบ้านหน้าฝ่ายกินเนี่ยพิษก็เป็นกัวออมกะเฒ่าอาถนอมกะผัดมากลาบก้อยซ้อยใส่ใส่บีเฒ่าทิศสีกะผัดว่ามักต้มเสียงผมว่ามักลาบเพราะอย่างนี้เที่ยงเค้นกะพะมักลาบก้อยผสมเขาใส่บีทั้งทิศวีกะเพิ่นมักสูนเหลมักสูเลสาลาข้ามใส่จอคันพอใหญ่สาวกาเล่าบอกให้ปิงแนวนั้นจังดีมันนั่นละหากเป็นจังสี่โคตรมักบ่คือกันอัดนั้นแล้วล่ะสะจันใจคนต่างกันคนกำลำลำนี่คือกันล่ะพอใหญ่ลำลำนี่คือกันล่ะพ่อใหญ่แต่คนละฟังบ่ย่องลำนั่นบ่ดีแต่คนละฟังบ่ย่องลำนั่นบ่ดีย่องย่อง ดีบ่ดีก็ย่องเอาโลดเด้อพ่อใหญ่เอ้ยอีพ่อบัวบารมีอีพ่อบัวบุญคุณอีพ่อบัวเด้อมาค้ำจุนหนุนให้หมอลำปีจ้ากับหมอลำลำดวนดังจากบ้านนี้เป็นต้นไปงานรับบ่หวาดบ่ไหวบุญเด้อ อ้าวอันนี้แม่นเบ้าเลี้ยงคนเฮามักบ่คือกันนั่งสายลายอยู่นี่ก็สิมักบ่คือกันบางคนก็มักขวาบางคนก็มักออมบางคนมักลาบก้อยซ้อยใส่ใส่บีเพราะฉะนั้นหมอลำทั้งสองจังบ่แน่บ่นอนบ่นี่บ่รับรองห้องโตเฮ็ดให้ถือใจคนนี่มันยากแม่ใหญ่หมอลำทั้งสองจังบ่แน่บ่นอนสื่อว่าคนคนไปคนมาแล้วผู้ลังคนว่าบอนใดปีชาบอนเขาเอิ้นว่าคนคนเฮานี่ล่ะแม่ใหญ่ในเมื่อเกิดเป็นคนเขามาแล้วกลัวเสือเอิ้นว่าคนใดต้องเอาถาดมาบวกเข้ากันสักก่อนธาตุนี่มีธาตุดินธาตุน้ำธาตุสี่ขันธ์ห้าดินน้ำไฟลมธาตุดินมันอยู่ยี่สิบเอ็ดธาตุน้ำมีอยู่สิบสองคือธาตุพ่อกับธาตุแม่ เอามาร่วมกันเขาเป็นเท่าใดแม่ใหญ่เป็นสามสิบสามแมนบอคันเป็นสามสิบสามแล้วเป็นอย่างคนเฮาเกิดมาแล้วคือบ่อยู่ในขันอาการสามสิบสามบาทเนี่ยเป็นอย่างจังมาอยู่ในขันอาการสามสิบสองแม่เพิ่นก็เลยตัดออกไปคือตัดสายแห่ที่แม่เด้อ ตัดสายแห่ออกไปเพื่อนับใส่มูเลยเหลือสามสิบสองเพราะฉะนั้นคนเฮาเกิดมาแล้วจังมาอยู่ในขันอาการสามสิบสองในเมื่อเกิดเป็นคนของมาแล้วมันยากยากหยังบ้านนี้นี่ล่ะส่วนมากหมอลำเขาจะต้องเน้นนักบอนนี่พอคนเฮาเกิดมาแล้วยากน้ำกิเลสพันหาตัณหามีลอยแปดกามคุณหนักป้อมดึงหนาจองหลัง เพิ่นว่าตัณหาหักลูกนั่นคือเสียผูกข้อตัณหาหักเมียนั่นคือปอผูกศอกตัณหาหักเข้าของนั่นคือปอกซุปตีนนี่ล่ะเพิ่นจังว่าภาวะตัณหากามตัณหาโลภะตัณหาเพราะฉะนั้นพ่อแม่ผู้นางฟังลำอยู่นี่กะยากคอยกับเจ้านี่กะยากลำดวนยากหยัง ยากครอบอยากได้เงินเพิ่น จังมายืนสั้นดากสั้นก้นเมดขึ้นเมดวัน เพราะฉะนั้นเพิ่นยังว่ายากน้ำกิเลสพันหาตัณหามีลอยแปดกามคุณน่ะป้อมดึงหนาจ้องหลังเพราะฉะนั้นหมอลำจึงมาต่อช่วงกันว่าคนเฮาเกิดมาแล้วเพิ่นว่ามักหยังกะบ่ทอมักท่าหนาหยังบ่ทอหนากิเลสเหตุหยังบ่ทอเหตุฆ่าคนตายบายหยังกะบ่ทอบายนมคมหยังกะบ่ทอคมหอกคมดาบหาบหยังบ่ทอหาบสร้างซ่าแมวแล้วหยังบ่ทอแล้วต้มแล้วน้ำยามหยังบ่ทอยามลักเล่นเมีย เขา เว้าหยังบ่ทอเดาหมอลำคำหยังกะบ่คือคำหิ บ่แม่นเว้าสกปรกแม่ใหญ่ อันนี้คำว่าคำหยังก็บ่คือคำหินี่เว้าให้มันข้างย่านเว้าให้มันถือแค้นซื่อๆดอกเพิ่นว่าขี่หิตัวนี้คือขี่หิปฏิบัติเพิ่นว่าเปิดเบิ่งแน่ลูบเบิ่งแน่คำเบิ่งแน่เปิดเบิ่งธรรมคำสั่งสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าของเฮาหมอลำจังได้มาต่อช่วงกันว่าคนเฮาเกิดมาแล้วมันยากคันคำมาจังสี่ยากน้ำตันหาดิแม่บัด คืดนั่นคืดนี่คืดอยากตอบผู้นั่นคืดอยากตอบผู้นี่เป็นสันเรียกันคำมากแกล้งมาย่ามมื้อเช้าบ่คือยากน้ำตาหันบัดหันพุ่นหันพี่อยากห่างอยากมีอยากเป็นเศรษฐีเงินแสนเงินล้านแต่ผู้ลำอยู่เทิงห่านก็อยากมีคือกันตัวเงินแมนบ่แม่ เพราะฉะนั้นหมอลำทั้งสองจึงมาต่อช่วงกับเววาคนเฮาเกิดมาแล้วมันยากคำว่ายากของคนเฮามีสองอย่างมียากโลกแล้วก็ยากธรรมขั้นยากโลกก็จึงเปรียบเทียบขึ้นมาว่ายากเอ้ยเพิ่นว่ายากฟันไม่ถือเล่าสนคนมาวนทำนี่ปวดท้องฉี่ฝนตกลิ้นสิ้นบ่มียากหลายปั่นน้ำแกงคู่ดินไส้เขียนจดหมายสู่บ่ตอบเป็นปอบไก่หมอธรรมเป็นหมอลำบ่มีสินเพิ่นว่ายากทางโลกขันยากทางธรรมเพิ่นยังเปรียบเทียบขึ้นมาว่ายากเออเอ้ย ยากพ่อยากแม่ก็ดอก จังว่ายากยุ่งยัง ควายหลายตัวมาเดือง จอง ยากเนาะแม่เนาะ ตัวหนึ่งของงาคองตัวสองของงามีตัวสี่ของงาว่าตัวห้าของงาบกตัวหกของงาแต่ไผสิมาซอยแก่ควายนั้น จังสิไปพะลุงไลเอ้ย น้อ น้อ น้อง อารมณ์สูง พวกข้าสิเกินจักหาคนจังสิยาวเทียเดียวเด้อจะเฝ้าลูกเด้อขันหมอลำบ่ถือตีนเด้อฟัง เริ่มจากสมจิตบ่อทอง กุหลาบแดงป้าดพอคือเสียงดีแต่โอ้ย
เสียงดีกว่าสมจิต
กำลัง กำลังบานที่อาย มอบให้แม่จุ่มยุงดำลงความรักไปจะไล่ล่างบัดหา เอา พี่ขอฝากให้เจ้า พี่ขอฝากให้เจ้าสิต่างเมื่อบัดย้ำไก่ เมื่ออะไร ให้นางหวงส่งคืนอย่ารอสา อย่าเฝ้าเด้อฟังเว่าว่าฟังหัน เสียงเวพรในคืนนาน คืนที่เธอสุขสันต์เป็นวันเกิดนอของคุณนอของคุณ โอ้แม่สีไพฑูรย์โฉมละมุนทรงดิมให้พี่ชายเจอบัดทรง เทีย ทั้งสายฝนกับบ่เอื้อนแสงเทียนฟองพอสลัว หัวใจแดงกอบสีทองมอบใส่มือพระนางนอ ลุงโลดเพชรธงชัย อ่าสวัสดีครับเด้อวันนี้ลุงโลดมาภูมิใจหลายเอาสวัสดีพ่อพ่อใหญ่พ่อกำนันทุกคนทุกคน <laughs> อ่าขอบคุณพี่น้องให้กำลังใจเราเอาฟังลง ราคาดองแพง แห้งเงินน้อยโปรดเห็นใจคนคอยที่ขอลองให้น้องตื่น ถือว่าเป็นเงินยืมมาปองดองซ่อมแซมเบากันสองเท่าพ่อแม่ต่อ นอกพอว่าทางไฟน้องเป็นเรื่องข่าวว่าเลี้ยนแส ย่านสัมพันธ์มันควรแก่ มาหากัน สัญญา ไว้ ศิลปินผู้ไทยมักเมียเขา อุกพ่อตายบ่อายเว้า แนวหลงมักเมียเขา มันอกเอา ในใจเออ ลานางเอ้ยผัวเจ้ามีไอ้บ่เบาสิขอเขา อาปานามนาคนงามโอ้ยลานา ขุนสร้างขุนแผน พ่อแต่ว่าสำนั้นสิโอมานว่าทันที เอาเสน่ห์ดีๆสิใส่เมีย นอไป ซอง กะจังว่าเชิญเชิญท่อนเสน่ห์ดีจันนี่พันซองขอให้มาซอยปองมันท้องน้องให้แลนน้ำ คอยมาซอยลำซอยลำสิพร้อมพำกุมารโอ้โอ้โอ้ เออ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  เออ สองภาษีหงพาย มาซอยกัน ให้มันได้ อมเพียงแต่ละมัน ไปตามที่กันไว้เด้อ อามาพี่น้องมาเจ้าภาพมาภาพมูมาป่ะ ปาดมาพี่แต่คนสวยๆบ้านนี้พี่แต่คนงามๆเจ้าภาพพี่แต่คนงามๆโอ้ยกูมาเสียดายแด้ตะกี้กูไปตายทางได้กูก็มามาเล่นสาวบ้านนี้วะ สิบสี่กุมภาพันธ์วาเลนไทน์ ของขวัญจากใจฉันมอบแด่ จากใจดวงนี้ ที่มันหลับเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันเลิม กุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณ เพื่อเป็นไดอุ่นเมื่อยามคุณหนาว ฝากไปกระซิบ หัวใจเบาๆเมื่อยามคุณเศร้ามันคงผ่อนคลาย เอ๊ะ ไก่วันทีละสิบสี่กลุ่มว่าให้นางจำน้องเจอชายผู้ถือดอกไม้มาซื้อหยังคิดเบิ่งครั้งเฮาดังคุยกันเคยเอาห่วงดุมตักเจ้าผักพิงเองล่างนั่งจำได้เหลือว่าเริ่มแล้วนอสาตัวเด้อคิดพ่อวันนั้นแม่ไอ หัวใจและพี่มอบจะดังหัวใจและพี่มอบจะนางกุหลาบสีแดงวันละพาเด่นทายดวงจิตของพี่สบายดวงจิตของพี่สบายถึงเป็นกระต่ายไม้จันก็ยอมซ้อมเมื่อใดสิล้น ซ้อมเมื่อใดสิล้นเมื่อใดสิพ้นละจองจำบนฟ้ากระต่ายยังปรารถนา กระต่ายยังปรารถนาเมื่อใดจันทามจะหล่นลงพื้น สิ้นชีวีขอคอยต่อไป แม้มันจะไม่ให้สิ้นความหวาน กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟัง วันใดเขาช่างเจ้าจงคืนมา ขึ้นมาบ้านเฮียละสันบอนเก่าขึ้นมาบ้านเฮียละสันบอนเก่าแล้วก็เป็นหน้าเจ้าขึ้นเจ้าอย่ารอคิดพ่อมีคนส่งเดินนางคิดพ่อคนส่งเดินนางขั้นเขามังเหมือนใช่พี่ส่งเดินน้อง ส่งออกเคือนเดินนางนอ ต่อด้วยหัวใจแดงของสมจิตบ่อทอง